นี่คือเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งระดับโลกครับ สาม เอฟ ฮะ Feel Felt Found ครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับการตอบข้อโต้แย้งในด้านของกังวลในแง่ของราคา ในแง่ของสินค้าหรือคุณภาพที่ลูกค้าลังเล ยังไม่กล้าตัดสินใจครับ F อันแรกครับก็คือ Feel ครับ รู้สึกครับ อันเนี้ยให้คุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจลูกค้าก่อนว่าคุณเองกับเขาก็เป็นพวกเดียวกันนะ คุณเข้าใจในแง่ของความรู้สึกลูกค้าว่าลูกค้าเขารู้สึกว่าสินค้าแพง ลูกค้ารู้สึกว่ายังไม่มั่นใจในแง่ของคุณภาพสินค้าครับ F ตัวที่สองครับ Feel ครับ ก็คือเคยรู้สึกครับ อันเนี้ยเคยรู้สึกคุณอาจจะแชร์จากความรู้สึกของคุณเองก็ได้ ในฐานะที่คุณเองก็เคยใช้สินค้าตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วเคยรู้สึกว่าสินค้าอะไรเนี้ยคุณเคยไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพมาก่อน คุณเคยคิดว่าราคาแพงก่อน หรือคุณอาจจะแชร์จากประสบการณ์ของลูกค้ารายอื่นก็ได้ ที่ใช้สินค้าของคุณอยู่ว่าพวกเขาเคยมีความรู้สึกยังไงครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว F ก็คือ Found ครับ Found ก็คือพบว่าเป็นการแชร์ว่าผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่ลูกค้ารายอื่น หลังจากที่ตัวคุณเองเนี่ยตัดสินใจลองใช้สินค้าตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันมีผลลัพธ์ยังไง ผมมีสคริปต์จริงนะครับในการที่จะบอกเกี่ยวกับเทคนิค สาม เอฟ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นสถานการณ์ที่ลูกค้ามีข้อโต้แย้งว่าราคาค่อนข้างแพง ยังไม่อยากตัดสินใจตัวนี้ครับ เห็นด้วยครับคุณพี่ผมเข้าใจเลยครับว่าการตัดสินใจเดี๋ยวนี้ครับเรื่องราคาก็มีส่วนในการตัดสินใจนะครับ ราคามันอาจจะค่อนข้างสูง การตัดสินใจพิจารณาตรงนี้ต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะครับ แต่ผมขออนุญาตแชร์จากประสบการณ์ของลูกค้ารายอื่นของผมที่เคยใช้สินค้าตัวนี้มานะครับ เขาพบว่าตอนแรกเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงอย่างที่พี่คิดเลยครับ เขาเคยรู้สึกแบบนั้นครับ เขาคิดว่าไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า แต่หลังจากที่พวกเขาตัดสินใจใช้สินค้าของเราแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เขาพบว่ามันมีประโยชน์มากเลย แล้วมันมีผลลัพธ์ดีมากๆ ตัดสินใจไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ คุณจะเห็นด้วยว่าสคริปต์ตรงนี้มันประกอบไปด้วย Feel นะ คุณเข้าใจความรู้สึกลูกค้า อันที่สองคือ Felt นะฮะ เคยรู้สึกลูกค้ารายอื่นเคยรู้สึกยังไง และอันที่สามคือ Found นะครับ ซึ่งประโยชน์ของการใช้เทคนิค สาม เอฟ ตรงนี้ครับ อย่างแรกครับ มันไม่ใช่เป็นการ hard sell ในการตอบข้อโต้แย้ง มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเชื่อมโยงกันได้นะครับ เพราะว่าคุณเข้าอกเข้าใจเขา คุณเห็นถึงปัญหาเขานะ แล้วคุณก็เชื่อมโยงประสบการณ์ของตัวคุณเองกับลูกค้ารายอื่นนะครับ ที่เคยรู้สึกแบบเดียวกัน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกเผชิญปัญหานี้อย่างลำพัง แล้วก็อันที่สามคือ Found นะ ก็คือลูกค้ารายอื่นหรือตัวคุณเองพบว่าหลังใช้สินค้าตัวนี้พบว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงครับนะฮะ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะตอบข้อโต้แย้งอะไรก็ตามเนี่ย ให้คุณลองเอาเทคนิค สาม เอฟ Feel Felt Found ตรงนี้ไปใช้นะครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆนี้ส่งตรงถึงคุณครับ